รู้รอบบ้านหลังน้ำลดกับ SCG Experience ตอนที่ 2 การทำความสะอาดบ้าน หลังจากที่เราได้ข้อมูลจากการสำรวจเบื้องต้นกลับมาแล้ว เราควรวางแผนการทำความสะอาดบ้านในส่วนต่างๆให้เรียบร้อย ก่อนกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งหนึ่ง ลองทบทวนดูว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราพอจะล้างทำความสะอาดได้เอง หรือส่วนไหนที่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลเช่น ระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ สำหรับการทำความสะอาดบ้านนั้น หากเลือกใช้บริการบริษัททำความสะอาด ก็ควรศึกษารายละเอียดของวิธีการ และขั้นตอนในการทำความสะอาด รวมทั้งปัจจัยต่างๆในการว่าจ้างเช่น ราคาค่าจ้าง ระยะเวลาในการทำความสะอาด การป้องกันการเสียหาย การรับประกัน เป็นต้น แต่หากเลือกที่จะลงมือทำความสะอาดเอง ควรมีการกำหนดประเภทของงานที่จะทำ และกำลังคนที่เหมาะสมให้พร้อม ประเมินระยะเวลาในการทำความสะอาด หากจำเป็นต้องค้างคืน ควรมีการวางแผนว่าเราจะจัดการเรื่องสถานที่นอน อาหารการกิน น้ำดื่ม การขับถ่าย รวมถึงการจอดเก็บยานพาหนะอย่างไร นอกจากนี้ควรมีน้ำประปาและไฟฟ้าให้ใช้เพียงพอตลอดการทำงาน จัดเตรียมและตรวจสอบว่าต้องใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดชนิดใดบ้าง อุปกรณ์หลักๆที่ต้องเตรียมได้แก่ ไม้กวาด และแปรงขัดแบบต่างๆ ซึ่งควรเลือกให้เหมาะสมกับประเภทการใช้งาน และพื้นผิวแต่ละชนิด หรือหากใครมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ควรนำไปด้วย รวมไปถึงไม้ม็อบถูพื้น ไม้ปาดน้ำ ที่โกยผงพลาสติก ถังน้ำ กะละมัง สายยาง และถุงดำ ทั้งนี้ควรคำนวณจำนวนอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับทุกคน จัดเตรียมน้ำยาหรือสารเคมีสำหรับทำความสะอาด และฆ่าเชื้อโรคต่างๆ เช่น น้ำยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย น้ำยาล้างจาน แอลกอฮอล์ น้ำส้มสายชู น้ำยาฆ่าเชื้อราที่มีส่วนประกอบคลอไรด์ซึ่งพบได้ในน้ำยาซักผ้าขาว หรือน้ำยาขัดพื้นห้องน้ำบางชนิด โดยมักจะใช้ควบคู่กับกระบอกฉีดพ่น ผ้า และแผ่นใยขัดหรือฟองน้ำ นอกจากนี้ควรเตรียมน้ำยาเคลือบผิว น้ำยาดับกลิ่น ปูนขาว ยากำจัดหนูและแมลงเผื่อไว้ด้วย ทั้งนี้เราควรศึกษาข้อมูลของผลิตภัณฑ์ก่อนการใช้งานให้ดี และเลือกใช้ให้เหมาะสมและปลอดภัย ต่อมาควรเตรียมชุดสวมใส่สำหรับทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นถุงมือยาง รองเท้าบูทยาง หมวกทรงแข็ง แว่นตาใส หน้ากากอนามัย และอย่าลืมหีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปด้วย เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว ควรตรวจสอบรายการให้ครบถ้วน เขียนบอกประเภทสิ่งของแต่ละชนิดให้ชัดเจน จากนั้นให้คัดแยกลงกล่อง และวางทุกกล่องไว้ในที่เดียวกัน เพื่อที่จะได้ไม่ลืมในวันเดินทาง ในวันเดินทาง ควรตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้ขนวัสดุอุปกรณ์ และเตรียมความพร้อมให้กับทีมงานให้เรียบร้อย กำชับให้ทีมงานทั้งหมดทำความเข้าใจถึงหน้าที่ของแต่ละคน ซักซ้อมการปฏิบัติงานร่วมกันในพื้นที่ให้ดี จะได้ไม่เกิดความวุ่นวายเมื่อลงพื้นที่จริง เมื่อเดินทางมาถึงหน้าบ้านแล้ว ให้จอดรถในพื้นที่ที่ปลอดภัย และสะดวกต่อการขนถ่ายวัสดุอุปกรณ์ ทีมงานที่ตรวจสอบไฟฟ้า ต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนเป็นทีมแรก หากพบว่ามีไฟฟ้ารั่ว ควรแจ้งให้ทีมงานทั้งหมดทราบ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง และควรติดต่อช่างไฟฟ้าให้มาแก้ไขในภายหลัง จากนั้นควรตัดกระแสไฟฟ้าโดยยกคัทเอาท์หรือเบรกเกอร์ลงให้หมด แล้วจึงค่อยให้ทีมงานที่เหลือ ซึ่งสวมชุดและเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติงานได้ ก่อนเริ่มทำความสะอาดภายในบ้าน ควรเปิดประตูและหน้าต่างทุกบาน เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และหากจำเป็นต้องค้างคืน ควรจัดเตรียมและทำความสะอาดพื้นที่สำหรับพักผ่อน พื้นที่ทานอาหาร และพื้นที่สำหรับขับถ่ายไว้เป็นลำดับแรก ควรจัดเก็บของที่อาจล้มทับหรือหล่นใส่ เก็บเศษของมีคมตามพื้นไปทิ้ง และควรระวังหรือกำจัดพวกสัตว์และแมลงร้าย ที่อาจหลบซ่อนตามต้นไม้ และซอกหลืบของบ้าน หากไม่สามารถกำจัดได้เอง ควรเรียกผู้เชี่ยวชาญมาดูแล เพื่อความสะดวกและปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ในการใช้น้ำประปาทำความสะอาดบ้าน ควรตรวจสอบคุณภาพของน้ำว่าสามารถนำมาใช้ได้หรือไม่ ห้ามเปิดปั๊มน้ำเองโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะมีไฟฟ้ารั่ว หรือไฟฟ้าช็อตได้ ควรใช้วิธีต่อสายยางจากก๊อกน้ำมาใช้ หรือรองน้ำใส่ถังไว้ใช้จะปลอดภัยกว่า สำหรับบ้านที่เคยทำแนวป้องกันน้ำท่วมไว้ ควรทำการรื้อออกเพื่อให้สะดวกต่อการปฏิบัติงาน หากเป็นกำแพงที่ก่อด้วยอิฐหรือบล็อกคอนกรีต ให้ค่อยๆทุบออกด้วยค้อนปอน โดยต้องระวังอย่าให้โดนส่วนอื่นของบ้านเสียหาย หากเป็นวัสดุพวกแผ่นซีเมนต์ แผ่นพลาสติก หรือแผ่นโพลีคาร์บอเนต ให้ใช้ไขควง คลายสกรูตัวยึดออกจากโครง ส่วนที่เป็นซิลิโคนยาแนว ให้ใช้มีด หรือคัตเตอร์ปลายแหลม กรีดลอกออกจากพื้นผิว และใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดต่อไป ส่วนการรื้อและขนย้ายกระสอบทราย ควรระวังว่าถุงหรือกระสอบทรายที่บรรจุอาจจะปริแตก ซึ่งจะทำให้ทรายที่รั่วไปอุดตันตามท่อและรางระบายน้ำ จึงควรมีอุปกรณ์รองกระสอบทรายก่อนทำการเคลื่อนย้ายใดๆ สำหรับทรายที่อยู่ในกระสอบ สามารถนำมาใช้ในงานเทปรับระดับหน้าดิน หรือถมที่ได้ แต่ห้ามนำไปใช้ผสมกับปูนซีเมนต์เพื่อหล่อคอนกรีตโครงสร้าง หรือก่ออิฐฉาบปูนเป็นอันขาด เพราะเป็นทรายที่ไม่สะอาด ซึ่งจะทำให้โครงสร้างไม่แข็งแรง และคุณสมบัติในการยึดเกาะสำหรับงานก่ออิฐและฉาบผนังไม่ดีเท่าที่ควร จากนั้นควรทำความสะอาดพื้นโดยรอบบ้านและภายในบ้าน โดยการกวาดหรือฉีดล้างทรายและดินโคลนต่างๆด้วยน้ำ อย่าลืมกรองเศษดินโคลนก่อนปล่อยลงท่อระบายน้ำด้วย ส่วนเศษวัสดุต่างๆ ควรรวบรวมใส่ถุง มัดให้เรียบร้อย และนำไปทิ้งยังพื้นที่ทิ้งขยะที่จัดเตรียมไว้ ต่อมาควรจัดเตรียมสถานที่โดยรอบตัวบ้านให้เป็นสัดส่วน โดยแบ่งเป็นพื้นที่สำหรับล้างทำความสะอาด พื้นที่สำหรับตากแห้ง และพื้นที่สำหรับทิ้งขยะ หลังจากนั้นจึงทำการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆภายในบ้าน ของชิ้นไหนต้องการทิ้ง หรือของชิ้นไหนต้องการขาย ก็ควรทำการคัดแยกประเภทสิ่งของต่างๆให้เรียบร้อย หรือหากจะนำกลับมาใช้ใหม่ ก็ควรขนย้ายไปยังพื้นที่ทำความสะอาดที่จัดเตรียมไว้ หากมีเชื้อราขึ้นภายในบ้านและเฟอร์นิเจอร์ ควรฉีดพ่นด้วยน้ำ ผสมน้ำยาฆ่าเชื้อราทิ้งไว้ก่อน แล้วจึงเริ่มทำความสะอาดส่วนต่างๆภายในบ้าน โดยควรทำความสะอาดจากบนลงล่าง ตั้งแต่ฝ้าเพดาน ผนัง และพื้น การกำจัดคราบสกปรกนั้น ให้เริ่มจากเบาไปหาหนัก เช่น ใช้ผ้า ฟองน้ำ หรือใยขัด ชุบน้ำเช็ดล้างดูก่อน หากไม่ออกแล้วจึงใช้แปรงพลาสติก ชุบน้ำ ผสมน้ำยาทำความสะอาดขัด ไม่แนะนำให้ใช้ผงซักฟอก เพราะมีส่วนผสมที่เป็นอาหารของเชื้อรา จึงไม่สามารถฆ่าเชื้อราได้ หากใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ควรระวังเรื่องไฟฟ้าดูด รวมถึงน้ำที่ฉีดด้วยแรงดันสูงนั้น อาจเป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง และพื้นผิววัสดุบางประเภทด้วย สำหรับวัสดุพื้น ผนัง หรือเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ควรขัดล้าง ลอกสีเดิมออกเท่าที่จะทำได้ และผึ่งให้แห้งสนิท ก่อนที่จะให้ช่างขัดทำสีใหม่ต่อไป และเนื่องจากน้ำที่เข้ามาท่วมขังนิ่งภายในบ้าน มักจะเป็นน้ำที่เน่าเสีย และมีเชื้อโรคปนมากมาย ในการทำความสะอาดบ้าน และสิ่งของต่างๆ ครั้งสุดท้าย จึงควรผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเข้าไปด้วยทุกครั้ง สำหรับบ้านที่มีห้องใต้ดิน อย่าเพิ่งสูบน้ำออกทั้งหมดในทันที เพราะอาจจะทำให้พื้น หรือผนังแตกร้าวเสียหาย อันเนื่องมาจากแรงดันของดิน และน้ำใต้ดินที่อยู่โดยรอบ ต้องควบคุมไม่ให้แรงดันภายนอกสูงกว่าภายในบ้าน โดยการค่อยๆสูบน้ำออก หากไม่มีความรู้ ควรติดต่อผู้เชี่ยวชาญให้เข้ามาดำเนินการ แล้วจึงทำความสะอาดในภายหลัง หลังจากขจัดคราบสกปรกออกหมดแล้ว หากเป็นพื้นที่แห้ง ควรใช้ผงปูนคลอรีน หรือน้ำส้มสายชูผสมน้ำเจือจาง ราดให้ทั่วเพื่อช่วยดับกลิ่น ส่วนในพื้นที่กึ่งแห้งหรือดินโคลน ควรโรยด้วยปูนขาว เพื่อช่วยดูดซับความชื้น ลดกลิ่น ไล่แมลง และยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ชอบความเป็นกรด และในบริเวณที่น้ำท่วมขัง ควรเทด้วยน้ำหมักชีวภาพ เพื่อช่วยบำบัดน้ำเสีย ในตอนหน้าเราจะเข้าสู่รายละเอียดวิธีการตรวจสอบโครงสร้าง เพื่อความปลอดภัยก่อนจะเข้าอยู่อาศัย ติดตามกันได้ใน รู้รอบบ้านหลังน้ำลดกับ SCG Experience